สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ก็มาอัปเดตหลังเกมครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการ เอเชียนคัพครับ หลังจากที่วันนี้ลงแข่งเมื่อเวลา 13:30 น.ครับพบกับมองโกเลีย ซึ่ง ในเกมนี้ก็ไม่ได้มองโกเลียก็ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับสาวๆทีมชาติไทยได้ปวดหัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็มีเสียวเหมือนเดิมครับในเซตที่2เหมือนกับเมื่อวานเลย แต่ว่าสาวๆทีมชาติไทยก็ยอดเยี่ยมครับ สามารถที่จะปิดเซตในเซตที่2ไปได้ ซึ่ง รายละเอียดภายในเกมจะมีรายละเอียดอย่างไร ท่านผู้ชมก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดูนะครับ แล้วก็ในวันนี้ครับผมก็จะอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญรางวัลในก่อนตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับ ก็มีการเก็บเหรียญรางวัลได้หลายเหรียญเหมือนกันครับ แล้วก็มีอัปเดตข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเอเชียนเกมในวันนี้จะมีเรื่องราวอย่างไรนั้น ผมรวมครบจบในคลิปเดียวในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมติดตามแล้วก็รับฟังได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาไล่เรียงเกี่ยวกับกีฬาที่แข่งไปจบไปเมื่อกี้ก่อนครับ ก็คือ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับทีมชาติมองโกเลียครับ ซึ่ง ถามว่าก่อนเกมมีความกังวลมีความหนักใจไหมไม่ค่อยหนักใจครับ เพราะว่า ranking ของเราก็ต่างกับมองโกเลียอยู่แล้ว ซึ่งของทีมชาติไทยของเราก็อยู่อันดับ 14 ของโลก ส่วนมองโกเลียก็ 60 กว่าๆเลยครับ 62 63 เลย ซึ่งก็ไม่ใช่งานหนักอะไรของทีมชาติไทยเท่าไหร่ครับ สาวๆทีมชาติไทยในนัดนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ซึ่งลงเปิดเกมมาก็ ทีมชาติไทยทำได้อย่างยอดเยี่ยมกว่ามองโกเลียแน่นอนครับ เพราะว่า ranking เราเหนือกว่าไม่ได้แบบดูถูกเขานะครับ แต่ว่าด้วย ranking ด้วยเกมที่เราเจอมาผ่านคู่แข่งหนักๆญี่ปุ่นจีนเกาหลีอะไรต่างๆมา แล้วก็เมื่อเจอมองโกเลียก็เล่นง่ายครับ ซึ่งเปิดเกมมาก็มีทีมชาติไทยก็เอาชนะไปด้วย สกอร์ 14-25 ครับ ทีมชาติไทยก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับในเซตนี้แล้วก็เซต2ครับ เซต2มีเสียวอีกแล้วครับท่านผู้ชมมีเสียวให้เห็น แต่ว่าสาวๆทีมชาติไทยก็สามารถที่จะปิดเกมไปได้ไม่ยากครับ เซตที่2เราชนะไปด้วย 25-20 ครับ แล้วก็เซตที่3เล่นสบายๆเลยครับ ผ่อนคลายมาก เซตที่3เล่นในแบบชิลๆแบบบอกเลยว่าชิล ชนะไปที่ 12-25 ครับทำให้หลังจากที่เราชนะมองโกเลียในนัดนี้ทำให้เราผ่านเข้ารอบครับ ผ่านเข้ารอบต่อไปไปอยู่ในกลุ่ม F ซึ่งในกลุ่ม F นี่ก็จะมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็คาซัคสถานครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าชื่อชั้นของญี่ปุ่นนะมัน อย่างที่ว่าครับแข็งแกร่งแน่นอนหนักแน่นอนเหนื่อยแน่นอน ซึ่งในเกมนี้ก็มีการ rotation หลายๆตำแหน่งครับ ซึ่งก็มีการส่งตัวสำรองก็ไม่ถือว่าตัวสำรองหรอก แต่ว่าก็ เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากกว่า ซึ่งก็จะมีตัวเซตครับ แล้วก็มีสสิตัวเซตก็จะชื่อศศิมา แล้วก็มีศศิภาพร แล้วก็วิภาวีครับ เด่นๆในเกมนี้ก็จะมีวิภาวี ศศิภาพรครับที่แบบตบได้หลายแต้ม ซึ่งศศิภาพรนี่เห็นพยายามที่จะทำแต้มหลายแต้มครับ แต่ว่าก็มีบล็อกของมองโกเลียสวยๆทำให้เธอไม่ได้แต้มก็หลายลูกด้วยกันครับ แต่ว่า ท้ายที่สุดศศิภาพรก็เป็นคนที่ทำคะแนนสูงสุดเลยครับ ในวันนี้ ก็ได้ทำได้ไป 15 แต้มครับ ในเกมนี้นะครับ ในเกมนี้ทั้ง 3 เซต แล้วก็ส่วน ในฝั่งของมองโกเลีย คนที่ทำแต้มได้สูงสุดก็จะเป็นกัมโปครับ กัมโปก็ทำไป 12 แต้มครับ ซึ่งฟอร์มของสาวๆทีมชาติไทยในนัดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ เล่นง่ายครับ เล่นง่าย ไม่ได้แบบกดดัน ไม่ได้แบบฝืนธรรมชาติของเราก็เล่นไปตามเกมครับ เรื่อยๆ ถามว่ามีน่าห่วงไหม ก็มีแค่น่าห่วงแค่ช่วงเซต2นะครับ หลังจากนั้นก็ชิลแล้วครับ เล่นสบาย ไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรก็ ส่วนในเซตที่ 3 ก็มีการส่ง ชัชชุอร โมกศรีหรือว่าพี่บุ๋มบิ๋มนั่นเองครับ ซึ่งในเกมนี้ถามว่าการที่ส่งมานั้นเพื่อที่จะปิดเกมไหม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ส่งมาเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายมากกว่าครับ ให้ลงมาเล่นให้ยืดเส้นยืดสายหน่อยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ในเกมหน้าเราก็จะเจองานหนักใช่ไหม ก็เลยไม่ต้องจำเป็นที่จะส่งตัวหลักแข่งกับมองโกเลีย เพราะว่าแท็กติกของโค้ชด่วนก็อาจจะมองเห็นอยู่แล้วแหละครับว่า มองโกเลีย เล่นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ เราก็ควรที่จะ rotation เพราะว่า รายการเอเชียนเกมนี้มันเป็นการแข่งแบบนัดต่อนัดต่อนัด ซึ่งมันไม่ได้พักครับ มันแบบแข่งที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 ทำให้สภาพร่างกายของเราอาจจะ drop ถ้าไม่มีการ rotation หรือไม่มีการพักผู้เล่นตัวหลักๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่พักถามว่า เล่นแย่ไหม ผมว่ายังมีอยู่ในมาตรฐานของเรานะครับ มาตรฐานของเรายังยอดเยี่ยมกว่ามองโกเลียเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ก็ด้วย ranking ของเราด้วยการที่เราเจอ ทีมหนักๆ ทีมแข็งๆมาก็ทำให้เราเล่นง่ายครับ มีประสบการณ์มาเยอะ ด้วยครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยก็ โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมก็เอาชนะไปด้วย 3-0 เซตครับ หลังจากที่ ชนะผมก็มองว่านัดหน้าเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูโปรแกรมก่อนว่านัดหน้าเราจะเจอใครแล้วก็วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับ ซึ่งก็ขอชื่นชมครับสาวๆทีมชาติไทยวันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ มีเกมดีเกมเล่นได้ดีมาก อาจจะมีบอลเร็วน้อยไปนิดนึงในความเห็นของผมนะครับ คือความบอลเร็วนะน้อยไปนิดนึงส่วนมากจะเป็นเน้นหัวเสามากกว่าเป็นศศิภาพรกับวิภาวีที่ทำแต้มได้เยอะในวันนี้ครับ อีกส่วนก็คือเราเน้นหัวเสาด้วยแหละทำให้2คนนี้แบบ สามารถที่จะทำแต้มได้เยอะครับ แล้วก็อีกคนนึงที่เห็นเด่นๆก็จะมีพิมพิชยาก๊กลำครับ ก็ โอ้โหเล่นได้ดีครับ แต่ว่าก็ ก็ด้วยที่เรานำเยอะแล้วเนาะเราก็เลยเล่นสบายเล่นผ่อนคลายมากกว่ามองโกเลียส่วนมองโกเลียก็มีผิดพลาดเยอะนะครับ คนที่เหนียวก็จะเป็นทิปโปโลของเขาครับก็ชื่อดับมัน ดับมันดอทดับมันดอทนี่แหละครับประมาณนี้ที่ผมถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งก็เหนียวครับถามว่าคนนี้ตกไปหลายๆลูกก็รับได้นะแต่ว่า เพื่อนในภายในเกมอาจจะไม่เข้าใจเกมมากกว่าครับทำให้ข้อผิดพลาดของมองโกเลียเยอะมากทั้งเสิร์ฟออกบ้างแล้วก็อยู่ดีๆก็ช็อตครับแบบเปิดบอลขึ้นมาอยู่ดีเกี่ยงกันเล่นเฉยเลยทำให้แบบเสียแต้มง่ายๆกับทีมชาติไทยไปหลายแต้มด้วยกัน ทำให้สกอร์มันขาดขนาดนี้ครับก็เป็นผลดีกับทีมชาติไทยแหละครับที่เราเล่นได้สบายไม่เหนื่อยไม่ต้องยื้อถึง3-2เซต3-1เซต เราชนะ3-0เซตก็ทำให้เรา save สภาพร่างกายของเราที่จะไปเจอกับ ญี่ปุ่นแล้วก็คาซัคสถานในนัดต่อๆไปในรอบต่อไปก็ จะทำให้สภาพร่างกายเรามันดีกว่าครับซึ่งเราก็กำศึกหนักมาหลายรายการแล้วเนาะก็มีแต่ชุดนี้ที่เล่นมาเรื่อยๆทั้งอะไร FIVB ที่ผ่านมาก็แล้วก็มาเอเชียนคัพเราพักแค่ไม่กี่วันเองครับ 2-3 วันเองแล้วก็ เดินทางจากโปแลนด์กลับมาหางโจวหางโจวแล้วมาไทยไทยแล้วก็กลับไปหางโจวอีกรอบหนึ่งทำให้แบบนั่งเครื่องหลายรอบมากสภาพร่างกายเราก็ เป็นรองครับเป็นถามว่าเป็นรองไม่ใช่ว่าเป็นรองมองโกเลียนะครับเป็นรองกับพวกญี่ปุ่นพวกคาซัคสถานที่เขาได้พักแบบเต็มที่อีกทั้งญี่ปุ่นกับจีนก็ไม่ได้เดินทางไกลขนาดนั้นครับทำให้เขาได้เปรียบครับในเรื่องสภาพร่างกาย แล้วก็มาไล่เรียงข่าวที่2นะครับก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญรางวัลในวันนี้นะครับที่ทีมชาติไทยทำได้ก็จะอัปเดตล่าสุดก็คือผมอัดคลิปตอนนี้ก็จะเป็น 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3บ้านเรานะครับ เรามาอัปเดตเหรียญรางวัลก่อนครับตั้งแต่เช้านะครับ เหรียญรางวัลนี้คือยังไม่รวมกับที่จะได้รางวัลในวันนี้นะครับตั้งแต่ตอนเช้าก็ไทยก็จะมี10เหรียญทอง6เหรียญเงินและก็14เหรียญทองแดงรวมเป็น30เหรียญครับอยู่อันดับที่6ครับซึ่งก็ตอนเช้านะครับก็มีการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยวรอบ64คนครับพี่กันครับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะเนปาลไปด้วย2-0เซตครับ21-7แล้วก็21-9ทำให้เราผ่านเข้าไปรอบ32คนสุดท้ายครับแล้วก็มาสรุปผลการแข่งขันกระโดดค้ำถ่อครับของประเภททีมชายนะครับรอบชิงชนะเลิศพี่โอ๊ตครับพัสพงษ์อ่ำสำอางก็จบอันดับที่4ครับของการแข่งขันในครั้งนี้สถิติก็ทำลายสถิติในฤดูกาลนี้ของตัวพี่เองนะครับก็คือ 5.5 เมตรครับก็คว้าอันดับที่4ไปก็เสียดายครับโอ้ที่3เราก็จะได้เหรียญแล้วแต่ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจต่อไปแล้วก็ข่าวต่อไปครับก็จะเป็นโจชัวโรเบิร์ตแอนดิสัน นักวิ่งหนุ่มลูกครึ่งครับที่ทำลายสถิติประเทศไทยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศวิ่ง800 เมตรได้สำเร็จครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะมี การแข่งขันครับการแข่งขัน เรือแคนูนะครับประเภท2คนครับ ซึ่งประเภท2คนนี้ก็จะเป็นประเภททีมหญิงนะครับก็ แข่งขันกันที่500เมตรครับก็ทำให้เราได้ที่3มาครับ ก็คว้าเหรียญทองแดงให้กับทีมชาติไทยครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น ทัพนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยครับก็คว้าเหรียญเอเชียนเกมแน่นอนครับก็คือคว้าได้2เหรียญครับก็จะเป็นประเภทบุคคล คว้า เหรียญเงินครับแล้วก็ประเภททีมก็คว้าเหรียญทองแดงมาได้ครับ ก็ มาอัปเดตก่อนตอนเย็นกันนะครับว่าทีมชาติไทยจะสามารถคว้า เหรียญเพิ่มเติมให้กับทีมชาติไทยอีกไหมก็มารอติดตามในออนไลน์ก็จะเป็น AIS Play นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยที่ไปแข่งที่หางโจวด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากท่านผู้ชมด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณก่อนเลยฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปมาฝากท่านผู้ชมอีกแน่นอนครับ ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ